สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Pritsana Sarawan ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ค่ะ
โครงเรื่องหลักของบอร์ดเกม Honest Anti Corruption Board Game เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเนื้อหาการต่อต้านการทุจริต ที่จะให้ผู้เล่นเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะทำการทุจริตหรือไม่ เรื่องราวจะเกี่ยวกับการที่ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นนักธุรกิจและผู้ตรวจการ ซึ่งคาแรคเตอร์นักธุรกิจแต่ละคนจะได้รับโปรเจกต์เป็นโครงการต่างๆ ที่มีมูลค่าของโครงการแตกต่างกันออกไป โดยคาแรคเตอร์นักธุรกิจสามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำการทุจริตหรือไม่ จากการหยิบเงินจากกองกลางไปมากกว่าโปรเจกต์ที่ได้รับ หรือทุจริตโดยการซื้อวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างโครงการไม่ครบ ส่วนคาแรคเตอร์ผู้ตรวจการมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตของนักธุรกิจ โดยผู้ตรวจการมีสิทธิ์ที่จะเลือกตรวจหรือไม่ตรวจนักธุรกิจคนใดก็ได้ โดยผู้ตรวจการหากเลือกที่จะไม่ทุจริตหรือยืนอยู่บนความถูกต้อง จะทำการตรวจสอบโครงการที่น่าสงสัย เพื่อทำให้เกิดการทุจริตลดน้อยลง แต่ถ้าหากผู้ตรวจการเลือกที่จะทุจริต โดยที่เลือกรับสินบนจากนักธุรกิจที่ยื่นข้อเสนอให้ หรือเรียกรับสินบนจากนักธุรกิจ เพื่อที่จะไม่ทำการตรวจสอบโครงการนั้นๆ ก็สามารถทำได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่น โดยผู้ชนะของเกมนี้คือคนที่รวยที่สุด ระยะเวลาที่ใช้ในการเล่นเกม ประมาณ 15-25 นาที จำนวนผู้เล่น 5-7 คน กติกาและรูปแบบการดำเนินเกม ในหนึ่งรอบการเล่นจะแบ่งการเล่นออกเป็นทั้งหมด 5 เทิร์น เทิร์นที่ 1 ผู้เล่นจั่วการ์ดคาแรคเตอร์คนละ 1 ใบ กำหนดให้มีการ์ดคาแรคเตอร์ผู้ตรวจการ 1 ใบ และการ์ดคาแรคเตอร์นักธุรกิจตามจำนวนผู้เล่นที่เหลือ และเปิดเผยคาแรคเตอร์ของตนเองให้ผู้อื่นทราบ ผู้เล่นที่จั่วได้การ์ดคาแรคเตอร์นักธุรกิจ ให้ทำการจั่วการ์ด Lawyer มาคนละ 1 ใบ และทำการจั่วการ์ดโปรเจกต์มาคนละ 1 ใบ ผู้เล่นที่จั่วได้การ์ดคาแรคเตอร์นักธุรกิจ หยิบเงินจากกองกลางตามโปรเจกต์ที่ตนเองได้ โดยสามารถที่จะหยิบเงินจากกองกลางมากกว่าที่โครงการตนเองจั่วได้ โดยไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นทราบ ผู้เล่นที่จั่วได้การ์ดคาแรคเตอร์ผู้ตรวจการ หยิบเงินจากกองกลาง 15M เทิร์นที่ 2 ผู้เล่นที่จั่วได้การ์ดคาแรคเตอร์นักธุรกิจ นำเงินที่หยิบออกมาจากกองกลางไปซื้อวัสดุที่ต้องซื้อ และนำมาวางไว้ด้านหน้าของตนเอง ในเทิร์นนี้ ผู้เล่นสามารถหาแนวร่วมในการเล่นเกม และช่วยเหลือกันได้ แล้วทำการจั่วการ์ด Alliance หนึ่งใบ โดยผู้เล่นสามารถสร้างข้อตกลงขึ้นมาใหม่ได้ ระหว่างแนวร่วมทั้งสองคน หากผู้เล่นไม่พึงพอใจในข้อตกลงความร่วมมือของการ์ด Alliance เทิร์นที่ 3 ผู้เล่นที่จั่วได้การ์ดคาแรคเตอร์ผู้ตรวจการ จะทำการตรวจสอบการทุจริตของผู้เล่น หรือเลือกที่จะไม่ตรวจสอบการทุจริตของผู้เล่นก็ได้ ผู้เล่นที่จั่วได้การ์ดคาแรคเตอร์นักธุรกิจ หากถูกผู้ตรวจการตรวจสอบ สามารถทำการต่อรอง หรือพูดโน้มน้าวให้ผู้ตรวจการไม่ทำการตรวจสอบได้ ในเทิร์นนี้ ถ้าหากผู้เล่นคนไหนถูกผู้ตรวจการตรวจสอบ จะต้องเปิดเผยโปรเจกต์ของตนเอง ถ้าหากพบว่าทุจริต ต้องจ่ายค่าปรับให้ผู้ตรวจการ 10M และเงินที่เหลือจะถูกเก็บเข้ากองกลางทั้งหมด ถ้าหากไม่ได้ทุจริต ผู้ตรวจการต้องจ่ายค่าเสียหายให้ผู้เล่น 7M หลังจากถูกตรวจสอบแล้ว ผู้เล่นยังมีสิทธิ์ใช้การ์ด Lawyer ในการตรวจสอบผู้เล่นคนอื่นได้ เทิร์นที่ 4 ถ้าหากผู้เล่นที่จั่วได้การ์ดคาแรคเตอร์นักธุรกิจ สงสัยผู้เล่นคนอื่นที่ผู้ตรวจการไม่ได้ตรวจสอบ สามารถใช้การ์ด Lawyer ร้องขอให้ผู้ตรวจการตรวจสอบได้ ผู้เล่นที่ทุจริตจะต้องจ่ายเงินค่าปรับให้ผู้ตรวจการ 2M และจ่ายค่าปรับให้ผู้เล่นที่มีการร้องขอให้ตรวจสอบ 5M และเก็บเงินเข้ากองกลางทั้งหมด แต่ถ้าหากพบว่าไม่มีการทุจริต ผู้เล่นที่ร้องขอให้มีการตรวจสอบ จะต้องจ่ายค่าปรับให้ผู้ตรวจการ 2M และจ่ายค่าปรับให้ผู้เล่นที่ถูกตรวจสอบ 5M เช่นกัน เทิร์นที่ 5 ผู้เล่นที่ยังไม่ได้เปิดเผยโปรเจกต์ของตนเอง ทำการเปิดเผยโปรเจกต์ของตนเอง และให้ผู้ตรวจการบันทึกยอดเงินของผู้เล่นแต่ละคนว่า ในรอบนี้ได้กำไรจากโปรเจกต์เท่าไหร่ เมื่อเล่นจบเกมในแต่ละรอบแล้ว การ์ดคาแรคเตอร์ผู้ตรวจการ และการ์ดคาแรคเตอร์นักธุรกิจ จะถูกส่งต่อไปให้ผู้เล่นที่อยู่ทางด้านขวามือของตนเอง วิธีการจบเกม เกมจะจบลงเมื่อผู้เล่นทุกคนได้รับการเล่นเป็นคาแรคเตอร์ผู้ตรวจการ สิ่งที่ผู้เล่นจะได้เรียนรู้จากเกมคือ ถ้าหากเกิดการทุจริตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการหยิบเงินมามากจนเกินไป ที่จะส่งผลให้การนำเงินไปพัฒนาในส่วนต่างๆ ไม่เพียงพอต่อการพัฒนา หรือเกิดความล่าช้า เนื่องจากเงินไม่พอ หรือการซื้อวัสดุก่อสร้างไม่ครบ จะส่งผลให้โครงการที่สร้างไม่มีความมั่นคงที่เพียงพอ และมีอายุการใช้งานที่ไม่ยาวนาน ก็ต้องนำเงินมาซ่อมแซมหรือสร้างใหม่ ซึ่งการทุจริตทั้งสองอย่างล้วนส่งผลกระทบต่อส่วนรวมทั้งสิ้น ดังนั้น ถ้าหยุดการทุจริต หรือเรียนรู้ที่จะหยุดการทุจริตตั้งแต่ตอนนี้ เราก็สามารถที่จะพัฒนาสังคมและประเทศให้เจริญขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น